ปทุมธานี ผู้การยุทธนาเป็นประธานพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ณ ลานจอดรถแมคโคร ตำบลบ้านฉาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เมื่อเวลา 16.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรียุทธนาจอมขุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงประเพณีลอยกระทง ประจำปี พ.ศ. 2566 โดยมี หัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามพลตำรวจตรียุทธนาจอมขุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ด้วยงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ในบางพื้นที่ ได้จัดงานซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยว ออกมาลอยกระทงตามสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก จากเหตุการณ์ดังกล่าวอาจทำให้เกิดอาชญากรรม ความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เกิดผลกระทบต่อการสัญจร ของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้กำหนด ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 รวม 8 วัน เพื่อให้การป้องกัน เหตุการณ์รักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ปราบปรามอาชญากรรมอำนวยการจราจร และบริการประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและ มีประสิทธิภาพ ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีจึงได้จัดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้าง อาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2566 เพื่อกวดจับผู้ ต้องหาตามหมายจับ ในฐานความผิดทุกประเภท การ จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในครั้งนี้ ได้สนธิกำลังบุคลากรของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนประกอบไปด้วย ข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ข้าราชการพลเรือนอาสาสมัครภาคประชาชน อาสาสมัครมูลนิธิ ร่วม กำลังปฏิบัติหน้าที่ จำนวนทั้งสิ้น 335 นาย รถยนต์ 30 คัน จักรยานยนต์ 30 คัน
ตรงหน้าเรียน ยกอก อึ๊บ ศรีจันอิน รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานี นำข้าราชการตำรวจในสังกัด ทหารพุทธศักราช 2566 บัดนี้พร้อมแล้ว
ด้วยงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ได้มีการจัดงานซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาลอยกระทงตามสถานที่ต่างๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก วันที่ 20 พฤศจิกายน ถึงวันที่การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และการบริการประชาชนในพื้นที่ด้วยตำรวจทหารฝ่ายปกครองข้าราชการพลเรือนอาสาสมัครภาคประชาชน มูลนิธิ รวมผู้ปฏิบัติ
ในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้รับฟังจากคำกล่าวรายงานแล้ว แสดงให้เห็นถึงเป้าหมายในการปฏิบัติงาน ของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี มากมายหลายแห่งมีนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่เดินทางเข้ามา เข้าร่วมในเทศกาลดังกล่าว
ส่วนนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับผม เจ้าหน้าที่ของเราเก็บ
ตำรวจ
กวาดล้างนะครับ ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้ดูข่าวจากกรุงเทพก็น่าจะทราบนะครับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือที่ยังไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ อายุประมาณ 15 ขึ้นไปเนี่ย มักจะก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญเหตุ200ทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วมันใกล้กับเทศกาลนี้นะครับ พื้นที่ปทุมธานีก็ติดกรุงเทพนะครับ ในส่วนของปทุมก็มีเรื่องอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยวิงวอนนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ทางตำรวจเนี่ย มีความพร้อมทั้งตำรวจทั้งทหารนะครับ และส่วนราชการอื่นๆทั้งฝ่ายปกครองมีความพร้อมนะครับ ในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ ในเทศกาลนี้อยู่แล้วนะครับ ครับผมครับ
และเกี่ยวในเรื่อง
สมัยนี้ชอบสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ ก็เล่นอะไรที่เกินขอบเขตฝากผู้ปกครองด้วยนะครับ ช่วยเตือนบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ครับผมครับ
News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี